ท่านผู้ชมครับ ที่จริงร้านชามะนาวเนี่ยหน้า อบต. ก็ร้านหน้า อบต. ก็มีขาย ไม่กิน รู้ว่าผมออกมาที่ปั๊มน้ำมันเมื่อไหร่ก็นะ อ่ะ ทีนี้ก็เดี๋ยว เราต้องจัดสักหน่อยกับพวกนี้ พวกชอบมาแซ่นี่ ชอบฝากตลอดเลย เดี๋ยวดูว่าชามะนาวที่เรากำลังจะทำอยู่ต่อไปนี้เนี่ย มันจะจำได้ไหม ตอนนี้ทางร้านเขาช่วยผมอยู่นะ เราตักกันหมดแล้วนะ
Lagi nak ชามะนาวอเมซอน tak sedap.
อ๋อ อันนี้ก็คือที่จริงเราซื้อแก้วใหญ่ แต่วันนี้นะ เราเก็บอันนี้ไว้นะครับท่านผู้ชมครับ เราใช้เฉพาะนี่ เดี๋ยวเราจะไปซื้อข้างนอกมาใส่นะ ที่จริงเราซื้อครบไปแหละนะ ที่ของร้านเนี่ย ไหนดูสิ เป๊ะไหม โอเค เดี๋ยวเราไปกันครับ เรากำลังออกไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ เราจะไปซื้อชามะนาวที่ไม่ใช่ของอเมซอนนะ ว่าคนที่กินแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกว่า เออ ใช่หรือเปล่านะ ไหนร้านไหน ไหนร้านนี้ไป เดี๋ยวเราลงไป โอเค ลงไปแล้ว เราถึงร้านนี้แล้วนะครับ Weh, ore bagi. ชามะนาว duo.
ชามะนาว Tak segelas ni paling ni dah.
แม่ค้าหัวเราะ
แม่ค้าหัวเราะเลย
Dia makan air itu. Makan air ke apa dah? Tu.
Tu narak yo.
ดูหน่อยสิ ก๊อปปี้ที่ก๊อปปี้เมื่อสักครู่นั้น นี่เขาเรียกว่าก๊อปปี้ต้นฉบับเลยนะครับ ทั้งซองทั้งอะไรเรียบร้อย โอ้โห แค่นั้นเรียบร้อยนี่ นี่นะ เรียบร้อยเลย <laughs> อันนี้ไง อันนี้คือของเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้เมื่อสักครู่ จ้ะ ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเหยื่ออยู่ข้างในนะฮะ ตอนนี้ถึงแล้ว อยู่ข้างในนี่แหละ คนถือไปแล้ว
Selumi จ๋า
ซื้อตั้งนานแล้ว
Dua gelas สองแก้ว
นะเอาเมซอนมาฝาก
ไหน
ตัวชามะนาว
Thank you.
Dok eh.
Thank you คุณเซกีกันนะ
Dok eh.
Thank you.
กินเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันไอ้นั่น
Thank you คุณเซกี
โอเค ว้ายอิวเดี๋ยวเราแบ่งๆกันกินนะ
ดู
คนละคนละคนละ
ดู
จ้าง10แสดง100
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
จ้าง60แสดง
อร่อยมากเลย กินแล้วสดชื่น
โกหก
อ่ะมาแกเต้แม่อ่ะ
มันคือคอนเทนต์
อยากนัวเก่งนัวเก่ง
มาแก
แล้ว
ไม่อุตส่าห์ซื้อมา
มาแกให้โพโอเสียใจนะ
ไม่เดี๋ยวมันเพราะว่ามันน้ำอยู่ข้างล่าง
อ่ะหาแกให้
ไม่ห้า
อ่ะหาแกไปเอสบลีเรืออร่อยไหม
อร่อยมาก
อ่ะอีกอ่ะหาแกเรีย อย่าขนมมาแกมาแก
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยไหม
Habis boleh lah.
ก็บอกว่าให้หวานไงหวานเหรอ
เออหวานมาก
หวานมากเหรอ
ไม่
ชนแก้ว
ล่ะ
ชนแก้วด้วย
อืม
มีชนแก้วอ่ะ
ทำไมไม่
หวานเจี๊ยบ
ฮะ
หวาน
ศูนย์กู้ชีพเองใช่ไหม
กู้ชีพdengan waktuผู้สูงอายุ
Makan masih เวลา
อยากกินด้วยเลย
Ni, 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 mu kena makan
Aku makan dah ni.
Makan apa you nak tahu? Sedap tak?
Sedap besi.
Terima kasih, Tek.
Terima kasih dah.
Bismillah, ada makan ni.
Bismillahirrahmanirrahim.
จะบอกว่าที่กินเมื่อสักครู่เนี่ย ไม่ใช่น้ำอเมซอนนะจ๊ะ
Sedap kan ah? Sedap.
นะฮะ
ไอ้ก็บอก
นี่น้ำอเมซอนอยู่ที่นี่จ้ะพอตุ๊กตากามมาว่าเงินต่อ รู้จักเลยเดี๋ยวเติมได้นะ เติมได้จ้า เติมได้จ้า
Ya tu ya teh saya ni.
ของที่ซื้อน่ะ อยู่ในถุงนี้จ้ะ แล้วก็ไปเอาของปลอมมาใส่ ไม่มีใครเอะสักคนเลย
รสชาติที่ไหนก็เหมือนกัน
ไม่เคยกินนะชามะนาวเมซอนครั้งแรกเนี่ย